หนิง ปณิตาเคลื่อนไหวสะดุ้ง โพสต์ราศีมีดวงเปลี่ยนผัวใหม่ ต้องอุทานว่าว้ายกันเลยทีเดียว เมื่อผู้จัดดังอย่างหนิง ปณิตานั้น ได้โพสต์สตอรี่ล่าสุดผ่านอินสตาแกรม ราศีมังกรมีดวงเปลี่ยนผัวใหม่ จากที่ทางด้านหนิง ปณิตา โดนโยงเป็นนางร้ายใจบุญขนของออกจากบ้านสามี จินจรินทร์ธรรมวัฒนะ เพราะสามีติดหญิงอื่นถึงขั้นมาขอหย่าในเวลาต่อมาทางด้านสาวหนิง ปณิตา เปิดใจทั้งน้ำตา ยอมรับครอบครัวมีปัญหาจริง อยู่ในช่วงของการแก้ไข โดยทางด้านหนิง ปณิตาได้กล่าวว่า ยอมรับว่าครอบครัวของตนมีปัญหาจริง ตอนนี้อยู่ในช่วงของการแก้ไข ขอใช้เวลาแก้ไขด้วยสติ เพื่อการตัดสินใจที่ดีที่สุด ยืนยันนะตอนนี้ยังอยู่บ้านสามี และใช้สถานะสามีภรรยากับสามีอยู่และต้องอุทานว่าว้ายกันเลยทีเดียว เมื่อผู้จัดดังอย่างหนิง ปณิตานั้น ได้โพสต์สตอรี่ล่าสุดผ่านทางอินสตาแกรม ราศีมังกรมีดวงเปลี่ยนผัวใหม่ ผู้ใหญ่เข้าอุปถัมภ์ ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บ เป็นคนขยันทำมาหากิน ใครได้เป็นแฟนนำพาแต่โชคดี คุณเป็นคนรักใครก็จะพยายามจนถึงที่สุด เสียใจจนถึงที่สุด รักปักปกปักใจ รักแล้วตัดขาดยากมากแต่ถ้าตัดใจได้เมื่อไรก็จะตัดขาดได้แบบไม่มีเยื่อใยเช่นกัน